วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์เปิดศูนย์ฝึกปฏิบัติการวิชาชีพพิกุลแก้ว ปี 2565 เมื่อเวลา 10:19 น.ของวันที่ 23 ธันวาคม 2565 นายสหวิทย์ อภิชัยวิศรุตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ฝึกการปฏิบัติการวิชาชีพพิกุลแก้ว ณ ศูนย์ฝึกปฏิบัติการวิชาชีพพิกุลแก้ว วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ คณะสื่อมวลชน ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ทุกคน ทั้งนี้ดร.บัณฑิต สิงห์ช่างชัย ผู้อำนวยการอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์กล่าวว่า ศูนย์ฝึกปฏิบัติการวิชาชีพพิกุลแก้วหลังนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้โครงการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของจังหวัดอุตรดิตถ์ กิจกรรมก่อสร้างอาคารจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเพื่อการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาขีดความสามารถของนักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่สนใจ ให้สามารถนำความรู้ทักษะวิชาชีพ เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์เชิงพาณิชย์ ให้มีความพร้อมที่จะเริ่มประกอบธุรกิจของตนเอง เพื่อพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิมได้อย่างมั่นคง และเกิดประโยชน์สูงสุด อาคารหลังนี้ได้ก่อสร้างเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2559 ซึ่งปัจจุบันวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ได้ใช้ประโยชน์ในการจัดทำศูนย์ฝึกปฏิบัติการวิชาชีพพิกุลแก้ว เพื่อฝึกปฏิบัติด้านวิชาชีพทุกสาขาวิชา โดยดำเนินการในรูปแบบร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของนักเรียนนักศึกษาอาทิเช่น ร้านกาแฟพิกุลแก้ว ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ และของที่ระลึกตลอดจนการจัดจำหน่ายเค้กและคุกกี้ช่วงเทศกาลปีใหม่ในทุกๆปี ซึ่งผลิตโดยนักเรียนนักศึกษาภายใต้แบรนด์พิกุลแก้ว อเนกธรรมใจปวินอินกำ news24 ทีวีรายงาน